สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวเช้ากับป้าแว่นค่ะ มาทานข้าวกับป้าแว่นนะคะ ป้าแว่นวันนี้มีน้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็ผักสด ไข่เจียวแกงจืดไข่น้ำนะคะใส่วุ้นเส้นนะคะ น่าทานมากเลยเช้าๆนะคะทานง่ายๆ ไอ้ ปลาเราอยากให้มันทานง่ายเราก็ต้องเราเอาก้างตรงข้างตรงนี้ออกเวลาเราเอาทานป้าแว่นจะชอบแกะไว้ก่อนเนาะเวลาทานมันค่อยสบาย ค่อยสะดวกสบายเวลาเราแกะมันก็ง่ายอย่างเงี้ยพอเราเด็ดอันนี้ออกมาแล้วก็ อย่างนี้ได้เลย นะคะ ง่ายๆค่ะ บ้านเราแสนสุขใจนะคะพี่น้อง อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราค่ะเชื่อป้าแว่น นะคะ ทานข้าวกับน้ำพริกก็อร่อย ไม่ต้อง อะไรมากนะคะ พอเพียงนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะพอเพียงอยู่ที่เรามีตังเยอะก็ทานเยอะก็เรียกพอเพียงได้นะคะไม่จำเป็นว่าต้องมากินแบบนี้เหมือนกัน หากเรา มีรายได้ไม่ได้เยอะเรากินข้าวนี้เรามีความสุขก็ถือว่าพอเพียงนะคะเพื่อนๆอย่าไปคิดเยอะนะคะ อะไรก็อร่อยนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านเราเนาะ ถ้าเป็นป้าแว่นนะป้าแว่นคิดอย่างนั้นนะ เพื่อนๆคิดยังไงเนาะคิดเหมือนกันไหม มาค่ะมาเพื่อน ทาน ก็แกะออกให้เรียบร้อยป้าแว่นเป็นคนเวลาทานต้องแกะให้มันเรียบร้อยอย่างนี้ขี้เกียจมานั่งให้มือเลอะทีเดียวนะคะลุกไปล้างแล้วก็มาทานแบบสบายใจนะคะ แกงโปรตีนครบถ้วนค่ะวันนี้อาหาร ดูเหมือน ไม่ได้มีราคาสูงนะคะเพื่อนๆแต่ได้คุณค่าทางอาหารเพียบค่ะเพื่อนๆนะคะ อยู่บ้านเรานะคะ ข้าวไข่เจียวก็อร่อยเนาะว่าไหม บางทีไปเห็น บางคนนะคะเข้าไปดิ้นรนขนขวายหาเงินหาทองนะคะต่างบ้านต่างเมือง จะกินจะอยู่ไหนจะค่าเช่าบ้านไหนจะค่าน้ำค่าไฟนะคะเพื่อนๆบางทีก็สะท้อนใจอยู่เหมือนกันนะคะในเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะหากินฝืดเคืองแถมวิบวับก็มาซะเยอะเสียเหลือเกินนะคะเพื่อนๆนี่ป้าแว่นก็จะเตรียมอย่างนี้นะคะเวลาทานมันก็จะได้สบายเลยเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาแกะอีก ป้าแว่นอยู่กันสองคนนะคะ ตาก็ไม่ค่อยดีนะคะ ต้องทำเอาก้างเอาเกิ้งอะไรออกก่อน เนาะเพื่อนๆ ทาน แบบบ้านๆอย่างนี้อาหารบ้านๆป้าแว่นชอบนะคะ <laughs> ไม่มีตังกินของหรูก็ว่าเถอะว่างั้น <laughs> แต่จริงๆนะนานๆ ทานน้ำพริกกะปิส่วนมากป้าแว่นจะทานแบบอาหารอีสานมากกว่าไง วันนี้แฟนก็ทำไอ้นี้ให้ นะคะ โอ้ยโย ป้าแว่นจะแกะไว้อย่างนี้นะคะเวลาทานก็สบายนะคะไม่ต้องห่วง ดูก้างซะหน่อยนะคะก้างมัน เนาะอายุเราเยอะละ ทานไม่ระวังนะเดี๋ยวก็จะมีปัญหา ป้าแว่นเคยก้างติดคอนะหาหมอนุ่นเอาเหล็กมาคีบออกจากคอโอ้ยเกือบตาย <laughs> นะคะง่ายๆค่ะ เช้านี้ที่บ้านเรานะคะ สุขใดไหนเท่าเนาะเพื่อนๆมา ทานกับป้าแว่นค่ะ มีน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆเช็ดมือก่อน แกงจืดไข่น้ำแล้วก็ ไอ้น้ำพริกกะปิอย่างเงี้ย เราตำแบบในรสชาติที่เราชอบนะคะใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะ อร่อยค่ะอร่อยเพื่อนๆง่ายๆแต่อร่อยผักพวกนี้ป้าแว่นก็เก็บจากหลังบ้านนะ ปลอดสารพิษเห็นไหมคะเรามีอย่างละเล็กละน้อย เนื้อที่เรามีเท่าไหร่แล้วก็ปลูก ไม่ต้องเยอะนะคะเอาที่เราพอกินหลากหลายไปเนาะ วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวนะคะมาเพื่อนๆอร่อยอร่อยค่ะเนี่ยอร่อยมากเลยน้ำพริกกะปิ มีพริกขี้หนูพริกขี้หนูก็อยู่ส่วนหลังบ้านนะคะ อร่อยค่ะ กินคู่กับผักสดเนาะผักถ้าเราปลูกเองมันก็ ไม่มีสารพิษอย่างเงี้ย เม็ดเล็กๆอร่อยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วไงพบกันใหม่เนาะวันนี้ทานอาหารเช้ากับป้าแว่นนะคะสวัสดีค่ะ